สวัสดีครับทุกคนวีอเนกทวีนะครับผมวันนี้วีก็จะมาแนะนำหนังสือ แนะนำให้รู้จักกับหนังสือ Grammar ภาษาสเปนเล่มนี้นะครับผม Complete Spanish Grammar นะครับผมของซีรีส์จาก ตัวเนี้ย <laughs> เรียกอะไร Practice Makes Perfect นะครับเป็นหนังสือของซีรีส์ที่มีชื่อนี้ Practice Makes Perfect นะครับผมเขาก็จะมีหลายหัวข้อหลายเล่มเลยก็ถ้าใครสนใจลองเข้าไปดูกันได้นะครับผมทีนี้อ่ะโอเคมาดูเล่มนี้กันเนาะ ข้างในนะครับผม อืม เอา content เขาจะประกอบไปด้วย content อะไรบ้าง อันนี้เป็น content หน้าแรกนะครับผมแล้วก็ ทีเนี้ย content คือโดยส่วนตัววีคือเขาไม่ได้เรียงตาม logic การเรียนรู้นะครับผมสำหรับใครที่เริ่มเรียนด้วยตัวเองอะไรเงี้ยเริ่มเรียนใหม่ๆก็อาจจะไม่เหมาะเท่าไหร่เพราะว่าเขาอะ เขาไม่ได้เรียงตาม logic แต่เขาอะเรียงตามหัวข้ออันนี้เป็นหน้าที่สอง หน้าที่สองแล้วก็หน้าที่สาม จะบอกว่าไงดีก็คือ เขาจัดหมวดหมู่เป็นหัวข้ออย่างเช่นอันเนี้ยอ่ะอันนี้ content หน้าที่สี่คืออย่างเงี้ย nombre อย่าง noun อย่างเงี้ยคือคำนามคือมันเป็น logic ที่เราควรจะเริ่มเรียนก่อนเป็นอันดับแรกใช่ไหมพวกเพศพวกอะไรอย่างเงี้ยแต่เขามาอยู่ที่ topic ที่สิบเจ็ดเนาะซึ่งถ้าสมมติว่าเราเรียนด้วยตัวเองเงี้ยแล้วเราแบบ คือเราอ่านคือเราเรียนเราไม่สามารถเรียน <laughs> คือถ้าสมมติเรา blank เราเราแบบไม่ได้มีพื้นฐานมาก่อนเลยแล้วเราเรียนตามเขาอะหัวข้อแรกมันก็จะเป็น the present tense เลยซึ่ง ฮะ เป็น present tense เลยเหรอแบบอะไรเงี้ยอ่ะ อาจจะไม่ได้เหมาะกับอ่าคนที่เริ่มเรียนสักเท่าไหร่ก็โดยโดยตัวหนังสือเนาะเขาอาจจะทำมาแบบคือมันเป็นมันเป็นหนังสือสำหรับคนที่แบบอ่าใช้ภาษาอังกฤษ อยู่แล้วอะไรเงี้ยอาจจะเป็นแบบชาวอเมริกันที่เรียนภาษาสเปนเป็นภาษาที่สองอยู่แล้วอะไรเงี้ยอ่ะอาจจะซื้อมาเป็นตำราสรุปไวยากรณ์อีกทีนึงแล้วก็สำหรับอ่ะมีพื้นฐานมาบ้างแล้วในระดับอ่ะระดับต้น เอ หนึ่ง เอ สอง อะไรเงี้ยแล้วอยากต่อยอดก็อาจจะใช้เล่มนี้เป็นตำราในการสรุปหรือว่าแบบจัดเรียงหมวดหมู่หัวข้อให้อะไรแบบนี้อ่ะอันนั้นได้แต่ว่าถ้าเริ่มเรียนเองอ่ะถ้าใช้เล่มนี้แนะนำว่าต้องมีคุณครูคุณครูให้จัดให้ว่าควรจะเอาหัวข้อไหนมาเรียนก่อนแล้วอย่างอ่ะอย่างอันเนี้ยอย่าง nombre เนี่ยเรียนก่อนอ่ะ noun ใช่ไหมคำนามเรียนก่อนก็ไม่ใช่ว่าจะเรียนทุกอ่าน เขาเรียกอะไรอย่างหัวข้อสิบเจ็ดไม่ใช่ว่าจะเรียนทุกอันก่อนคือมันต้องสลับซับซ้อนนู่นนี่นั่นเพื่อเพื่อที่จะให้อ่า logic การเรียนรู้ของเราเป็นไปตามลำดับและเอาไปเรียงเป็นประโยคได้นึกออกไหมเออฉะนั้นเล่มนี้อาจจะไม่ได้เหมาะสำหรับคนที่เริ่มเรียนด้วยตัวเองนะทุกคนอาจจะต้องมีครู ปึ๊บอันนี้เป็น topic เนาะหน้าต่อไป โอเค ปึ๊บอ่ะทุกคนก็ลองดูนะ สกรีนดูว่ามันแบบมี topic อะไร อะไรอย่างนี้ ยี่สิบหก topic หมดยัง อ่ะ หมดละ หมดละ อันนี้ก็เป็น introduction ทีนี้เราไปดูในแต่ละ topic กันบ้างว่าเขามีการอธิบายอะไร เดี๋ยวไปดู ไปดู topic หลังๆเลยเนาะ อันนี้คือวีรีวิวแบบ คือไม่ได้เตรียมมาอะไรนะ แบบรีวิวแบบ real ๆเลย อ่ะ เอาอันนี้แล้วกัน อ่ะ ไม่รู้ topic ห้า the imperfect tense เนาะ the imperfect tense อ่ะเขาก็จะมีการอธิบายโดยใช้ภาษาอังกฤษอ่ะอธิบาย เขาก็จะอธิเขาก็จะอธิบายไปทุกคน เห็นไหมเออประมาณนี้ อธิบาย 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 อ่ะ อธิบายเรียบร้อยแล้ว verb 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 regular verb irregular ยังไง อ่ะพออธิบายเสร็จ เขาก็จะมีแบบฝึกหัดให้ แบบนี้ หน้าตาของหนังสือก็จะเป็นแบบนี้ ดูก่อนนะห้า แล้วก็มันก็จะมีแบบเรื่อยๆ อย่าง topic ห้าก็จะมี ห้าจุดหนึ่งจุดสองจุดสามจุดสี่ ไปเรื่อย ก็อาจจะอธิบายหัวข้อย่อยอะไรแบบเนี้ยไปในจากจากหัวข้อใหญ่เนาะ ก็คล้ายๆหนังสือทั่วไป ก็เออถือว่าดีตรงมีคำอธิบายให้ แล้วก็มีแบบฝึกหัดอย่างที่ทุกคนเห็นเมื่อกี้ที่มันเป็นขีดๆเป็น blank ๆแบบเนี้ยคือ คือแบบฝึกหัดนะทุกคนอ่ะคือให้ให้เราเติมคำในช่องว่างอะไรเงี้ย มันจะมีให้เราเติม ก็มีอธิบายอืมเรื่อยๆ ก็ถือว่าดีแต่แค่ไม่ได้เรียงตาม topic อืมทุกบทก็จะเป็นแบบนี้แหละ อ่ะอันนี้ก็ขึ้น topic ใหม่ละ เป็น topic ที่หกแล้วเนาะ อ่ะก็ก็จะอธิบายเรื่อยๆ หัวข้อหลักแล้วก็แบ่งตามหัวข้อย่อย ห้าจุดหนึ่ง ถึง ห้าจุดสิบสาม อะไรแบบนี้ แล้วก็มี อ่าก็ดี มี มีแบบ อ่ะ มีแบบฝึกหัดให้อ่านด้วย แล้วก็มีคำศัพท์ในแบบฝึกหัด ให้อ่าน อ่าคำศัพท์ เออ ให้เรา <laughs> สำหรับเราอ่านแบบฝึกหัดนั่นแหละทำให้เรารู้เรื่องอะไรแบบนี้เนาะ บทที่หกก็อธิบาย แล้วก็แบบฝึกหัดเหมือนกัน ก็เหมือนหนังสือเรียนภาษาด้วยตัวเองเล่มอื่นๆนะ แต่ว่าแค่จะไม่ได้เรียงตาม logic การเรียนรู้ ของเอ่อทางภาษาเท่านั้นเองนะครับ ประมาณนี้